สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้กลับมาพบกับครูอันแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 ค่ะ เรื่องโรงเรียนแสนสุขนะคะ เด็กๆ และโรงเรียนแสนสุขนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เนี่ยนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่อโรงเรียนนะคะ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนค่ะคำขวัญของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนค่ะ บุคคลสำคัญและสถานที่สำคัญต่างๆภายในโรงเรียนนะคะ เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าโรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไร ถูกต้องค่ะโรงเรียนอนุบาลทับแก้วนั่นเองค่ะ และบุคคลที่สำคัญบุคคลแรกเลยนะคะ ที่เด็กๆควรที่จะต้องรู้จักเลยนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับแก้วของเราค่ะ นางวราพรปานทองค่ะ หรือที่เด็กๆชอบเรียกชื่อเล่นกันนะคะ ว่าคุณครูแมวค่ะ และอักษรย่อของโรงเรียนเรานะคะก็คืออทกค่ะ และสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ตั้งอยู่บนครึ่งวงกลมสองลูกนะคะ เด็กๆ เหมือนที่เสื้อของคุณครูนี่ค่ะเด็กๆค่ะ และสีประจำโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีขาวค่ะ เหมือนชุดพละของเด็กๆค่ะ และคำขวัญประจำของโรงเรียนเรานะคะ ความพร้อมดี กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรมค่ะ และก็มีบุคลากรท่านอื่นๆด้วยนะคะ เด็กๆภายในโรงเรียนของเรานะคะ และสถานที่สำคัญภายในโรงเรียนของเรานะคะ สถานที่แรกเลยก็จะเป็นห้องเรียนของเด็กๆค่ะ แล้วก็จะมีห้องกิจกรรมเสริมพิเศษต่างๆนะคะ เด็กๆ เช่นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ห้องดนตรี แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็จะมีสนามกลางแจ้งด้วยนะคะเด็กๆ สนามกลางแจ้งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ไว้สำหรับจัดกิจกรรมกลางแจ้งให้เด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็จะมีห้องพยาบาลนะคะ โรงอาหาร เด็กๆก็ได้รู้จักกับสถานที่สำคัญต่างๆภายในโรงเรียนและบุคลากรต่างๆภายในโรงเรียนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ ว่าคำขวัญโรงเรียนของเรามีเป็นอย่างไรบ้าง และสีประจำโรงเรียนของเรานั่นคือสีอะไรค่ะ ไว้คลิปหน้าค่อยมาพบกับครูอันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ครูอันต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ